เดี๋ยวลองพี่ไปลองทาพี่เป็นเซ้ตของอยังวันนี้ไอเออโตา้พาเพื่อนๆมาที่ส่วนน้ำมีน้ำมีนาตอนนายกครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูว่ามันน่าเล่นไหมนะครับสรับผู้ใหญ่2 0 0้เด็ก2 0 0้บาท บรรยากาศด้วยหรอครับวัสดีต้าวนี่เอามาไหนเนี่ยสวน้ำอะ่ะสัวน้ำเราไปเราไปที่นู้นแบบนี้เด้เหรออยากเล่นไหมอยากเล่นโบกมือไปบ่ายเมื่อนนะทัานไปยม่อน่ะทัานเหลือไปเที่ยวมาแล้ว 来。<Okay. S 2> ตรงนี้ก็เป็นสระริน,น้ำที่มีพื้นนะครับของส่วนน้ำมีน้ามีนาน,นครนายกเรามาดูกันว่าพื้นยัง่ไหนแค่ไหนใต้น,นี่ก็เป็นสไลเดอร์ครับ อ่นี้ก็เป็นทางขึ้นของสไลเดอร์ ayo selai yuk ayo selai dulu It's really funny. Right? Yeah, really, really. You of it. Yeah. Uh, is coming. เ oh. oh. wow. oh. อนนี้กัเน,น,กนเป็นนม้าวฮ่าฮ่้่าฮ่าฮ่า่าฮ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 ฮ่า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 ฮ่ไ่่่า่า่่่าเ่า่า ยวลองทุกวันวันนี้จะเป็นยังไงวเ้คืออตอนนี้เอาขี้แม่สไลด์มา Hello buddy. Dad, you try the biggest one, okay? Because I can yeah. try that Dad. You try the biggest one and I'll see. Yeah. Yeah. forward This was a big forward Wait, <laughs> for up there? The one? I'll be waiting for you up there at the end. Okay. Oh. Try, try. No, I hate go that. With me? Let's go, everybody. Get up, get up, get up, get up. Get up. That's it. Yeah. Because the slider is too high. Uh. One so hundred one. Just really high. It's too high. I don't like that. That one. That one. Oh, that's my scariest nightmare. You're scared of the high roller coaster. to try it? No. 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 Yeah. I can't get up to the top. Well, if I get up to the top, I'll slide down here. Okay, are you trying it? No, okay, I going. gave or, up already. Hold the camera. Hold the camera. Okay, fine. let me get it no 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 he's coming he's coming he's coming oh dad please don't get the camera get the camera because like <laughs> let me climb now p e a s o p m e r a มเดี๋ยวเราจะไปลองไลเดอร์สำหรับสาที่มีคลื่นสูกมากเดี๋ยวอยู่เหมือนกันครับ ลองดูมันจะเสียแค่ไหนโอ้โหดู เดี๋ยวลองที่ไปลองอันที่มันใช้ถุงยางเราไปลองสีเหลืองกัน อนี้ยวอไปไหนะสนุกไหมเพียเฉพาะอนสีแดงแดงน่ไ้สนุกไหมเหน่เหนอใช่เหนอเะเราไปใส่กันได้ใส่ัตเฮ้ยคืนเปิดแล้วไหมเออไปเราคืนเปิดแล้วเลยเร็ว lên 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 lên

relax <laughs> à. 1 Do like you, you like to see? Yeah! Huh? You wow, like to see? No! I ta. have any time to do it. No! No! 谢谢我兄弟没得塔了吗？<laughs>

<Okay. laughs> เป็นไงมากวันนี้สนุกมั้ยสนุกอ่ะสนุกแล้วก็กินด้วยก่ต้าเป็น,น,นไงสนุกเหนืไม่อีกไหม